หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 30 ธันวาคม พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 13.92 อยู่ที่ 1661.20 แนวรับจะเป็น 1647.20 แนวต้านจะเป็น 1672.64 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1694.45 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50บวก 9.65 อยู่ที่ 1010.19 แนวรับจะเป็น 992.61 แนวต้านจะเป็น 1011.44 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1021.77 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 CHG ราคา 3 บาท 70 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ CHG ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 3 บาท 68 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 3 บาท 70 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพราะว่า CHG เป็นหุ้นไม่ค่อยซิ่งนะคะ แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ CHG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดเวฟที่ 3 บาท 46 สตางค์ แล้วก็ตรงนี้ก็มันจะพยายามดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกอยู่ที่ 3 บาท 75 สตางค์ค่ะ CHG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 240 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 65 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 75 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 78 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป True ราคา 4 บาท 88 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ True ก็ย่อลงมาก่อนที่ 4 บาท 78 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 4 บาท 84 สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่ 4 บาท 80 สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันตัวขึ้นมาปิดกระโดดที่ 4 บาท 88 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาที ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ True ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ตรงนี้ 5 บาทถ้วนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหุ้นอยู่โซนเหนือน้ำแต่ว่ายังไม่ถึง overbought ค่ะ แต่ว่าก็กำลังจะเข้า overbought แล้วตรงนี้ True เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value ในอดีตอยู่ที่ 276 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 83 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 94 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาทถ้วนค่ะ ตัวต่อไป SGC SGC ราคา 5 บาทถ้วนบวก 24 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SGC ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นมาที่ 4 บาท 84 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ 4 บาท 74 สตางค์ ค่อยๆ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 5 บาท 5 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 5 บาทถ้วนค่ะ ดูราย 1 นาที ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าจะมีแท่งซื้อเข้าที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่ว่าแท่งสุดท้ายมีเป็นแท่งขายออกทำให้ SGC ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาสุดเวฟที่ 4 บาท 16 สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะดันกลับขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 5 บาท 25 สตางค์ ส่วนจุดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 5 บาท 55 สตางค์ค่ะ SGC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ในอดีตอยู่ที่ 292 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 25 สตางค์ค่ะ แต่ว่า SGC อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป PSG PSG ราคา 1 บาท 33 สตางค์บวก 7 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PSG ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ 1 บาท 34 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ 1 บาท 31 สตางค์ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 35 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบที่ 1 บาท 32 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 1 บาท 33 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็ตรงนี้ก็ซื้อเข้าสลับกับขายซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อที่จะ sideway สะสมยืนระยะ แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ PSG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็ตรงนี้หลังจากที่ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มันดันขึ้นตรงนี้ค่ะ PSG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 194 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 26 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 36 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 42 สตางค์ค่ะ แต่ว่า PSG ก็อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป WHA ราคา 4 บาท 12 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ WHA ก็หล่นลงมาก่อนที่ 4 บาท 6 สตางค์ แล้วก็ sideway up สะสมดันขึ้นมาที่ 4 บาท 14 สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 4 บาท 12 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็ sideway สะสมยืนระยะแท่งสุดท้ายทำให้ WHA ปิดไม่สวยค่ะ ดู time frame day ของ WHA ก็ตรงนี้ ก็พยายาม sideway สะสมแล้วก็มาดันขึ้นที่ 4 บาท 14 สตางค์ตรงนี้ค่ะ ถ้าทะลุได้ก็น่าจะเป็น all time high ค่ะ ว่าเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัท มีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 460 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 7 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 14 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ แต่ว่ามีข่าวว่า รับอานิสงส์จีนเปิดประเทศ คาดปีหน้าเตรียมรับมือกลุ่มทุนจีน แล้วก็ด้านธุรกิจโลจิสติกส์ยังคงโดดเด่น แล้วก็มีการขยายคลังสินค้า 4.2 แสนตารางเมตร ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ว่าต่อไป มิดซิปราคา 1 บาท 21 สตางค์ วันนี้ถือว่า sideway สะสมค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ มิดซิปก็ sideway สะสมแล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 13 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 22 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 1 บาท 21 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งซื้อเข้าแท่งใหญ่กว่าด้วยสองแท่งสุดท้ายทำให้มิดซิปปิดเขียวค่ะ ดู time frame day ของมิดซิปก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 1 บาท 6 สตางค์ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 1 บาท 27 สตางค์ค่ะ มิสซิฟเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท13 สตางค์ แนวต้าน1บาท27 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท36 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Noble Noble ราคา5บาท55 สตางค์บวก5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Noble ก็ sideway สะสมทั้งวัน จุดต่ำสุดของวันนี้อยู่ที่5บาท40 สตางค์ แล้วก็ จุดสูงสุดแล้วก็ปิดที่5บาท55 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่า แท่งสุดท้ายทำให้โนเบิลปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของโนเบิลก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway ขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะพยายามเบรกที่5บาท60ค่ะ โนเบิลเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 25 ล้านบาทค่ะ แนวรับ5บาท45 สตางค์ แนวต้าน5บาท60 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท80 สตางค์ค่ะ เหมือนโนเบิลมีข่าวว่า ผู้เถียงเกี่ยวกับเช็ค 10 หุ้นอสังหาริมทรัพย์ ปันผลเด่น ซึ่งโนเบิลก็เป็นหุ้น1ใน 10 อสังหาริมทรัพย์ที่ปันผลโดดเด่นค่ะ แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง 4-8% แนวโน้มผลประกอบการโตเด่น แล้วก็ จะโตเด่นต่อเนื่องถึงปี จะโตเด่นต่อเนื่องในปี 66 ค่ะ ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ก็ ฝากพี่ๆ แล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกคนฝากหาข่าวต่อด้วยนะคะว่าอีก 9 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ตัวไหนบ้าง ตัวต่อไป UBA ราคา 2 บาทถ้วนบวก 9 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ UBA ก็ หล่นลงมา แล้วก็ ย่อลงมาก่อนที่1บาท90 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่1บาท97 สตางค์หล่นลงมาอีกรอบที่1บาท93 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่2บาท4สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดลงมาปิดที่2บาทถ้วนค่ะ ดูราย1นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกช่วงท้ายตลาดทำให้ UBA ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ ทิ้งลงมา ต่ำสุดที่1บาท82 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมมาดูกันว่า UBA จะไปยังไงต่อ ส่วนแนวต้านใหญ่อยู่ที่2บาท37 สตางค์ค่ะ UBA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 76 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 92 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 4 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายก็คือ Place Place ราคา 5 บาท 30 สตางค์บวก 25 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันตัวขึ้นมารอบแรกที่ 5 บาท 30 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมดันขึ้นมาสูงสุดที่ 5 บาท 40 สตางค์ ท้ายตลาด sideway down ปิดที่ 5 บาท 30 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็ sideway สะสมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแท่งขายออกมากกว่าซื้อเข้าช่วงท้ายตลาด แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ PEACE ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นที่ 5 บาท 40 สตางค์ตรงนี้ค่ะ เหมือน volume ก็จะลดลงเป็นขั้นบันได แต่ว่าตรงนี้ก็ดันขึ้นค่ะ PEACE เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 15 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 23 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 50 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ TMC จำนวน 19 ล้านบาท ไทยคอม ก็คือ THCOM จำนวน 9 ล้านบาท TTW จำนวน 9 ล้านบาท แล้วก็ปิดด้วย d p l a n จำนวน 3 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย